ควายอ้วน ควายเผือก
ควายเผือก
นี่มันมีสี่ตัวนี่
แม่นพี่ มันจ่อยลงครับ แต่ก่อนตอนน่ะ โอ้ย งาม ควายเผือก
ลูกมันตัวผู้ตัวแม่สิ
ลูกมันบักเถิกบ่ หรือตัวเมีย
ลูกมันผสมหรือว่าหยัง
ลูกเพิ่นผสมโตบ่แม่นี่นะ ตัวเมียเด้เนี่ย บักนี่บักพ่อพันธุ์บ่นี่นะ พ่อพันธุ์น่ะบ่ มันเซิงแล้วบ่นี่นะ เซิงได้นี่เนาะ พ่อพันธุ์ บ่ยาย มันผสมแล้วนิดหน่อยเนาะ
บ่ได้ผสมแล้ว
มันผสมได้แล้วได้นี่นะ
เออ ได้อยู่
ครับ บัดตัวนี้ลูกตัวใดซั่น บักนี่ อีนางนี่
ควายเขา
ควายดำบ่ พ่อดำบ่ พ่อเพิ่นขาวหรือดำอีนี่ แต่ออกสีแม่เนาะ สีเผือก ลูกแรกเลยเนาะตัวนี้นะ มันจ่อย แต่ก่อนมันงามกว่านี้อยู่ จ่อยลง อ่ะ พาพี่น้องมาชมควายดอน ควายเผือก งามอยู่นี่ โครงสร้างดีอยู่ <coughs> ตัวนี้ลูกเพิ่นบ่แม่ อีแม่เข้าบ่ตัวนี้นะ ตัวกลางแม่เข้าบ่ ตัวนี้แม่เข้า มันงามอยู่ โครงสร้างมันดีอยู่ มันใหญ่ดีอยู่นี่ ไปพัฒนานี่ได้การได้เลยนี่ อ่ะ ได้การงามๆ แม่น มันต้องผสมเอาสายพันธุ์อื่นมาทับ ถือว่ามันใหญ่อยู่ได้พี่ ตามที่เห็น ถ้าควายในหมู่บ้านบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เด้ แต่นี่ถือว่าเพิ่นโครงสร้างเพิ่นดีอยู่นี่ โอ้ ได้การ บักนี้พ่อพันธุ์มันเสื่องเลยแล้วบักนี้